สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับด้วยการสอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินใหม่นะครับผมนะชื่อว่า Rookie Shooter นะครับผมถ้าใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่ามีวิธีการถอนเงินยังไงในส่วนของการถอนเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมวันนี้นะครับผมนะเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูขั้นตอนนะในส่วนของการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่นะครับเราจะทำการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะแอปนี้เป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับที่มีชื่อว่า Rookie Shooter นะครับนี่เลยทุกคนนะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูในส่วนของขั้นตอนการถอนเงินของ เพชรนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเพชรตรงนี้นะครับสามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งเราก็กดนี้เลยทุกคนนะกดคำว่าบวกนะครับ เมื่อเรากดที่คำว่าบวกไปนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ทุกคนนะให้เราไปเลือกเป็นบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเรากรอกเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ กดนะที่ปุ่มที่คำว่าถอนเงินสดได้เลยถ้าหากว่าตรงนี้นะครับของเรานั้นมียอดเงินที่ถอนได้ประมาณ สิบบาทจุดห้าสิบ สตางค์ขึ้นไปทุกคนเนาะก็สามารถที่จะ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของ ตรงนี้นะครับเราก็ดูด้วยตรงนี้ว่าบัญชีผู้รับแต่ละบัญชีสามารถถอนเงินสดได้เพียงครั้งเดียวต่อวันนะครับก็คือสามารถถอนได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับเราก็กดถอนเงินสดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กดถอนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็อันนี้เลยทุกคนก็เขาเขียนไว้ว่าประมาณสามวันนะครับเขาจะทำรายการนี้ให้กับเรานะครับกดคำว่าแน่นอนได้เลยนะครับ และตอนนี้ผมก็เหลือเพชรเหลือศูนย์แล้วทุกคนนะเห็นไหมทุกคนนะก็กดคำว่ากากบาทไปได้เลยนะครับจากนั้นเราก็ไปหา เพชรนะด้วยการทำกิจกรรมแล้วก็เล่นเกมนั่นเองนะครับผมนะนี่คือเป็นภารกิจรายวันที่เราจะหาเพชรแล้วก็จะหาในส่วนของอ่าตรงนี้นะที่เป็นเพชรที่เป็นอัญมณีสีม่วงทุกคนตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะนำอัญมณีตรงนี้ไป แลกนะหรือไปซื้อนะตรงนี้ที่เป็นร้านค้านะครับอ่าเป็นแลกเป็นในส่วนของเพชรได้นี่ทุกคนนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องบินนะครับ ในส่วนของเครื่องบินที่เราได้รับมานั้นก็สามารถที่ไปร่วมรายการโชคดีตรงนี้นะครับผมนี่ทุกคนนะก็กดหมุนไปนะครับมันก็จะถอยไปนะก็คือได้เป็นสีแดงก็ไปตรงนี้ทุกคนที่เป็นโบนัสนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราจะได้รับเป็นเหรียญทุกคนนะก็กดโบนัสอีกที่หนึ่งนะครับนี่ทุกคนนะมาดูกันว่าจะได้เป็นสีเหลืองทุกคนนี่ทุกคนนะสีเหลืองนะครับผมเหรียญก็จะถูกโอนไปตรงนี้ถ้าเราสะสมเหรียญได้ประมาณ หนึ่งพัน เค ก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เลยนะ ถ้าหากว่ายังไม่ครบก็ถ้ากดไปเขาเขียนไว้ว่าไม่มีเหรียญที่เพียงพอนะ อันนี้คือในส่วนของขั้นตอนในส่วนของการถอนตรงนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะครับผม อ่านี่ทุกคนเนาะ เกมนี้นะครับก็อ่าจะเป็นเกมที่ อ่าเขาเรียกว่าอ่าถ้าที่ผมเล่นมาก็คือในส่วนของการเล่นผ่านด่านแต่ละด่านทุกคนนะมันจะ อ่าช้าตรงที่การดูวิดีโอนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่เขาให้เราโอ้โหนานมากทุกคนนะกว่าที่เรานั้นนะครับจะเล่นผ่านทุกคนกว่ากว่าที่จะผ่านแต่ละวิดีโอนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมก็เอาในส่วนของอันนี้ละกันเนาะเป็นเป็นเป็นจำนวน คนละกันนะครับ อันนี้แรงนะครับอ่าไม่เอาอันนี้ดีกว่านะ first rate นะครับ แล้วก็นี่เลยทุกคน แล้วก็พยายามในส่วนของการเก็บเงินสีเขียวเอาไว้นี่ทุกคนนะ เก็บให้หมดเลยทุกคน แล้วก็ยิงในส่วนของหีบสมบัตินะครับผม นี่ทุกคนนะ จากนั้นก็ให้เรากดกำไรสามเท่ากำไรห้าเท่าที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะได้เพชรเข้ามาคูณห้าเป็นสิบห้าแล้วก็ได้เครื่องบินมาด้วยนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะก็เรียบร้อยทุกคนนะก็รับไปสิบห้าเพชรแล้วก็สี่สิบเครื่องบินนะครับ แล้วก็กดแน่นอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของอันดับตรงนี้นะครับ กดเข้าไป อันนี้คืออันดับนะ โอ้โห ผมอยู่ที่หนึ่งเหรอครับนี่ อันนี้หนึ่งร้อยสิบสองบาททั้งหมดนะ แสดงว่าในส่วนระบบตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งเหรอครับผม วันนี้ก็ไม่มีอีกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ ให้เรานะพยายามนะให้เราทำชุดภารกิจที่มีอยู่นะครับ อย่างเช่นภารกิจของการดูวิดีโอ ห้า วิดีโอด้วยกันเนาะหนึ่งวิดีโอจะได้ไปหนึ่ง gem แล้วก็ห้าสิบเครื่องบินนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็เวลาออนไลน์ให้ครบ สามสิบ นาทีจะได้ไปสาม gem กับ หกสิบ เครื่องบินนะครับ แล้วก็ระดับที่ชัดเจนนะครับหนึ่ง gem กับ สามสิบอ่าเครื่องบิน แล้วก็เปิดหีบสมบัติเนาะ บวกสองเมื่อกี้ผมปิดเปิดแล้วเมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งครั้งเมื่อกี้ที่เราเล่นเกมจบเมื่อกี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะได้ไปหกสิบเครื่องบิน แล้วก็สอง gem ถ้าเราทำภารกิจครบสิบครั้งด้วยกัน แล้วก็ทุบ ทุบ ขยับถังน้ำ สองร้อย ครั้งจะได้ไปสอง gem แล้วก็ห้าสิบเครื่องบิน ตรงนี้คืออะไร แล้วก็อันนี้กำจัดศัตรูนะครับ บวกสอง gem แล้วก็ห้าสิบเครื่องบิน เดี๋ยวสองอันนี้ที่ผมจะบอกนะ อันนี้คือการจัดศัตรูที่เป็นในส่วนของศัตรูของเราที่เป็นคนในส่วนในเกมนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ อ่ะเราไม่ได้อีกตาหนึ่งทุกคน อันนี้กำจัดถังนะที่เราต้องทำเหมือนกัน เมื่อกี้เป็นภารกิจเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้คือการจัดศัตรูทุกคนนะ ก็อันนี้นับก็คือต้องทำเหมือนกันนี่ทุกคนนะ สองอันนี้คือพยายามทำให้หมดนะครับผม นี่ทุกคนนะ ก็เป็นภารกิจของเรานะครับ เป็นภารกิจรายวันของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้มีสองนะครับ ได้ไหม ไม่ทันทุกคน ผมเอาอันนี้ละกันนะครับ แล้วก็เอาแม่นปืนด้วย โอ้ เอาไรเฟิลด้วยทุกคนนะ ปาร์ต เอาบุตรบุตรคนนี้ดีกว่า นี่ทุกคนนะ ปาร์ต นี่ทุกคน แล้วก็เอาอีกอันสองสองคนนะในส่วนของทหารของเรา ทันไหม ไม่ทันทุกคน เอา damage ดีกว่านะครับ นี่ทุกคนนะ แต่ละด่านนะมันจะมีถังไม่กี่อันเองทุกคนนะ หีบสมบัตินะครับได้อยู่นะ แล้วก็กดคำว่า กดปุ่มสีเขียวต่อได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะกดคำว่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของ อ่าเพจตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดรับนะก็สามารถที่จะกดรับได้ผมเคยกดรับแล้วนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือรางวัลนะก็คือเป็นการกรอกรหัสโค้ดนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ อ่าตรงนี้นะครับที่เป็นเงินสีเอ่อที่เป็นที่เป็นคะแนนสีเขียวนะ ตรงนี้เอาไว้อัปเกรดนะครับอัปเกรดตัวละครของเรานี่ทุกคนเนาะก็อัปเกรดอันนี้ก็ครั้งละหกสิบนะอันนี้ก็แปดสิบห้าหัวใจก็แปดสิบนะครับเราก็สามารถกดอัปเกรดได้เลยเนาะผมส่วนใหญ่จะอัปเกรดในส่วนของอัตราความเสียหายแล้วก็อัตราการยิงนะครับผมนี่ทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าเราจะอัปเกรดอย่างอื่นก็อัปเกรดได้เลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ในส่วนของขั้นตอนการอถอนเพชรนั่นเองนะครับผมนะถ้าหากว่าใครนะครับที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็มีคำถามตรงไหนสงสัยตรงไหนนะสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับข้อเสียแค่ข้อเดียวนะก็คือว่าไอ้ข้อเสียคือสองข้อ ข้อแรกก็คือการหาเพชรก็คือหายากมากนะข้อที่สองคือวิดีโอที่เราต้องดูแต่ละด่านที่เราผ่านไปนั้นนานมากทุกคนนะอันนี้คือเป็นข้อเสียนะที่ผมได้เจอมาจากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครมีข้อเสียข้ออื่นอีกนะสามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้เลยนะก็ของผมก็คือมีการหาเพชรหายากแล้วก็การดูวิดีโอแต่ละวิดีโอนั้นใช้เวลานานมากเลยนั่นเองนะครับผมวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ